สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้พบกับคุณครูอาหนึ่งชูไวยอีกวันหนึ่งนะครับเราจะพบกันในหัวข้อเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติเบื้องต้นตอนที่หนึ่งนะครับนักเรียนครับก่อนอื่นอันดับแรกเนี่ยนะครับเวลาที่พวกเราจะเรียนในเรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับคุณครูก็ต้องขออนุญาตทบทวนในเรื่องของสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนนะครับความรู้เบื้องต้นตอนที่นักเรียนเรียนมาตอนมสองนะครับประมาณมสองเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะครับถ้ามีรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ทราบว่าสมมติว่าด้านประกอบมุมฉากตรงเนี้ยนะครับก็คือด้าน A กับด้าน B แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน C เราทราบมาว่าถ้าสามเหลี่ยม เอ บี ซี ใดๆเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วนะครับอัตราส่วนของความยาวของด้านนะครับก็หมายความว่าหรือนะครับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองจะเท่ากับด้านผลบวก กำลังสองของด้านประกอบมุมฉากรวมกันนะครับนั่นก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองในทำนองเดียวกันเราก็จะทราบว่า a กำลังสองก็จะเท่ากับ c กำลังสองลบกับ b กำลังสองและในทำนองเดียวกัน b กำลังสองก็จะเท่ากับ c กำลังสองลบ a กำลังสองแต่ทีนี้นักเรียนก็ต้องมาทบทวนสมบัติเบื้องต้นก่อนนะครับ ด้านสามด้านใดๆที่จะประกอบกันเป็นรูปสามเหลี่ยมได้คุณครูขอใช้คำว่าสั้นหนึ่งก็คือ A บวกสั้นสองก็คือ B ต้องยาวกว่าด้านยาวนะครับและที่สำคัญความยาวมันติดลบไม่ได้นะครับเป็นศูนย์ไม่ได้ทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C ต้องมากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นจากความรู้เบื้องต้นตรงนี้นะครับตรงส่วนกรอบที่หนึ่งกับกรอบที่สองที่คุณครูกำลังเขียนตรงนี้เราก็จะได้ว่านะครับ C เดียวก็คือรากที่สองที่เป็นบวกของ A กำลังสองบวกกับ B กำลังสองนะครับแล้วก็ A เดียวก็เท่ากับรากที่สองที่เป็นบวกของ C กำลังสองลบด้วย B กำลังสองในขณะเดียวกันนะฮะนักเรียนครับเราก็จะได้ว่า B เดียวของเราก็จะเท่ากับ C กำลังสองลบกับ A กำลังสองอันนี้คือ step ที่หนึ่งโอเคนะครับเป็นความรู้ใน step นะครับ step ที่หนึ่ง โอเคนะครับทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราทราบจากนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับคุณครูก็จะวาดรูปด้วยสีเขียวต่อไปนี้นะครับเรามาดูนะครับสมมุติว่าเรา มีรูปสามเหลี่ยมอยู่รูปหนึ่งที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับคุณครูให้มุมตรงนี้เป็นมุมธีต้านะครับเป็นมุมธีต้าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของมุมความสัมพันธ์ของด้านนะครับของรูป สามเหลี่ยมมุมฉากใดๆนะครับด้านตรงนี้ถ้าเราสนใจมุมเทต้าตัวนี้ตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากเออด้านตรงข้ามมุมเซตานะครับตรงนี้เป็นด้านประชิดมุม เซตานะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากครูเจ๋งก็ใช้ฉอชิงก็แล้วกันนะครับด้านตรงข้ามก็ใช้ขอไข่ด้านประชิดก็ใช้ชอช้างนะครับทีนี้เนี่ยนักเรียนครับอยากจะบอกกับนักเรียนที่รักทุกคนว่า อัตราส่วนตรีโกณมิติเบื้องต้นเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ หก ฟังก์ชันนะครับนะหรือ หก ค่า ค่าที่ หนึ่ง ก็คือค่า sin ใส่เต็มก่อนนะครับ บางคนอย่าเพิ่งเถียงนะครับ อันนี้หรือว่าอย่าเพิ่งแย้งนะครับ อันนี้เป็น sin เซตาฟังก์ชันที่ สอง ครับ เป็นฟังก์ชัน cosine ครับ นะฮะ cosine เซตาอันที่ สาม ครับผมนะครับ ค่าที่ สาม ก็แล้วกันครูเจ๋งเขาใช้คำว่าค่านะครับ ค่าของ tangent นะครับนะ tangent theta นะครับ tangent นะครับ อันที่ สี่ ครับผม cosecant นะครับนะ cosecant theta อันที่ ห้า ครับผมนะครับ secant นะครับ secant theta ตัว t อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่ หก ครับผม cotangent นะครับ cotangent theta นักเรียนสังเกตไหมเวลาเขียนอย่างเนี้ยมันเขียนแล้วโอ้โหมันมันยาวมากเลยยืดยาวมาก ครูก็เลยใช้เป็นสีเขียวตรงนี้ sin theta เราก็เขียนเป็น sin theta cosine theta ก็เขียนย่อๆก็คือเขียนเป็น cos theta นะครับ tan tangent theta ก็เขียนเป็นอะไรครับผมเขียนเป็น tan theta นะครับแล้วก็ cosecant นะครับก็เขียนเป็น cosec theta cosec เขียนได้อยู่ สอง แบบครับ ก็คือเขียนแบบนี้ หรือจะเขียนเป็น ซี เอส ซี นะครับก็อ่านว่าเป็น cosec theta เหมือนกัน ต่อไป secant ก็เขียนย่อให้เป็น sec theta และตัวสุดท้าย cotangent ก็เขียนเป็น cot theta นะครับก็จะกลายเป็น sin cos tan cosec sec cot ซึ่งค่าของ sin นะครับค่าของ sin ก็มีค่าเป็นอัตราส่วนของด้านตรงข้ามมุมเซตานะครับส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็เป็นข้ามส่วนฉากนะครับ cos เซตาก็เป็นชิดส่วนฉากนะครับ tan theta ก็ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดโอเคไหมครับ สังเกตว่าค่า sin ค่า tan เนี่ยนะครับมันก็คือค่าของ sin เซตาส่วนด้วย cos เซตานะครับค่า cosec เซตานักเรียนสังเกตดูดีๆนะครับผมจะคุณครูจะใช้สีสีเทาก็แล้วกันนะครับนะสีเทาโยง sin เนี่ยนะครับจะเป็นส่วนกลับของ cosec ครับนะครับจากเมื่อกี้เราได้ sin เซตาเท่ากับเท่าไหร่ลูก sin เซตาเท่ากับข้ามส่วนฉาก เพราะฉะนั้น cosec เซตาก็จะกลายเป็นอะไรครับเป็นฉากส่วนข้าม ในขณะเดียวกัน sec เซตานะครับ sec เซตาก็เป็นส่วนกลับของ cos เซตาขออนุญาตใช้สีแดงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้ามฉากนะครับเมื่อกี้เป็นข้ามส่วนฉาก อันนี้เป็นฉากส่วนข้าม อันนี้ชิดส่วนฉากก็จะกลายเป็นฉากส่วนด้วยชิด เห็นไหมครับ แล้วก็สุดท้าย tan เป็นส่วนกลับของ cot เซตานะครับ cot เซตาเนี่ยมันคืออะไรครับ เมื่อกี้ sin cos tan ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ต่อไปก็จะเป็นฉากข้ามฉากชิด แล้วก็จะเป็นชิดส่วนด้วยข้าม หรือเท่ากับอะไรครับผมเท่ากับ cos เซตาส่วนด้วยไซน์เซตานะครับเอาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นไซน์ของเราไซน์ของเราคืออะไรนะครับคุณครูขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแป๊บหนึ่งไซน์ของเราถ้าโจทย์ให้มาก็คือหนึ่งส่วนโคเซกนั่นเอง นะครับ หนึ่งส่วนโคเซกเซตาโอเคไหมครับ cos ของเรานะครับ cos ของเราก็คือหนึ่งส่วนเซกเซตานะครับ tan ของเรานะครับก็คือหนึ่งส่วนอะไรครับหนึ่งส่วน cot เซตาเป็นส่วนกลับของกันและกันในขณะเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันโปรบนะครับเราก็เราก็จะทราบได้ทันทีเลยครับนักเรียนครับว่าสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ อ่าโคเซกเซตาของเราก็คือส่วนกลับของไซน์ก็คือหนึ่งส่วนไซน์เซตาเซกเซตาของเราก็คือหนึ่งส่วนอะไรครับ cos เซตาส่วน tan ของเราเอ่อ cot ของเราก็คือหนึ่งส่วน tan เซตานะครับหรือ cos ส่วนไซน์เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นในตอนที่หนึ่งของตรีโกณมิติเบื้องต้นสวัสดีครับ